สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขที่ยังค้างอยู่ครับผมครับก็มาเชียร์บ่ทันได้ลงคลิปก็มีพี่ประกายได้อครับผมพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ อาจารย์คนโคราชครับผมครับในคลิปนี้แล้วก็ เลขสายด่วนพ่ออุดรครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ตำลาวมื้อแลงนี้ครับพี่น้องเนาะ3 ธันวาคม 68ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมที่มอบแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสายด่วนพ่ออุดรครับพี่น้องเนาะมาด่วนๆครับผมครับ พอดีก็มาเชียร์เขียนวิ่งไว้เพิ่นบ่มีเลขวิ่งนะครับผมครับ เป็น01 92 02แล้วก็09ครับพี่น้องเนาะ4คู่ครับผมเน้น01 92ครับผม นี่เบื้องต้นฉบับพอแล้วครับผมพอดี ฝ่าวครับพี่น้องเนาะเลยเขียนวิ่งไว้แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ0กับ2นี่ครับผมต้นฉบับเพิ่น01 92ครับผมเพิ่นให้ซ้ำนี่ครับพี่น้องเนาะ09 02นี่ครับผม เป็นเลข4คู่เด้อครับพี่น้องเนาะวิ่งบ่เกี่ยวเด้อครับผมครับ เป็นเลข4คู่ครับผมนี่ต้นฉบับเพิ่นลองเบิ่งครับพี่น้องงวดนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะพี่ประกายครับพี่น้องที่รอคอยงวดว่างหันพี่ประกายเพิ่นบ่ได้นำเสนอแนวทางได้ครับผมครับเพิ่นกับ กำลังซ่อมสูตรของเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่า สูตรเพิ่นก็ถือว่าเดินครับผมว่างหันเพิ่นมา3ตัวครับผม กับพี่ประกายงวดนี้3 ทค 68ครับ วิ่งบน6กับ7ครับพี่น้องเนาะเป็น10บนเด้อครับผม ครับ หลักหน่วย015ครับผม015 2ตัวบน60 61 70 71ครับผม3ตัวบน860 861หลักร้อย8ครับพี่น้องเนาะหรือว่าหลักหน่วยล่าง8ตัวเดียว10ล่าง069เน้น6กับ9 2ตัวล่าง68และ98ครับผมครับ68และ98ครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะ ครับงวดว่างหันสูตรเพิ่นเดินอยู่เด้อครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ลงคลิปแล้วก็บ่ได้ส่งให้ นำเชียร์พารวยนำครับผมครับ นี่แหละครับผมเอาลองพิจารณาเบิ่งไปนำกัน กลับมาขึ้นเวทีอีกครับพี่น้องเนาะพี่ประกายหลังจากซ่อมสูตรไว้ วันจันทร์มื้อหนึ่งครับผม อาจารย์คนโคราชครับผมอาจารย์คนโคราช เด่น901เด้อครับพี่น้อง901ครับ07 09 01 02 17 19 11 12ครับผม เน้นไปที่01และ11ครับพี่น้องเนาะครับ พิจารณาเบิ้งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม มื้อนี้มาธุระในตัวเมืองครับผมครับบ่ทันได้กลับบ้านอยู่ครับพี่น้องเนาะครับผม แนวทางเลขเด็ดมาด่วนๆกะมานำเสนอสู่พี่น้องที่ครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับผม3 ธันวาคม68ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ 0624918916เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
นี่ครับ เอา 0624918916ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่น ID LINE ได้ครับผม
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัดสบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ FC เพิ่นถามหาน้ำเชี่ยบ่มีโปรอะค่ะ น้ำเชี่ยก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า
ครับ
มันเป็นครีม สบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
น้ำเชี่ยก็สิลดให้ FC ก็บ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยสิ ลดสบู่ให้ ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะ สอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
ใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม FC น้ำเชี่ย เอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
Night Day ครับก่อนนอน
เดี๋ยว FC หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใส่ตัวนี้เวลาใดเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้ง แล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า FC บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ FC เป็นยอดฮิตเราได้เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
น้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็ มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่น ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ใช้ดีจริงกับไม่แช่กับน้ำแช่กับลองมาครับผม
ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ